โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยทำไมกูยังไม่เป็นน่ะเดี๋ยว
นี่
ไหนตาลแกต้องกดติ๊กก่อนเว้ยแกต้องกด
นี่ นี่
เฮ้ย
ติ๊กที่ตัวละครนั้น
มึงกดคลิกที่ตัวละครไอ้เหี้ยหมากัดไอ้ตันตายเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
แต่ มึงกด C ใช่ไหมตันแล้วมึงกดคลิกที่ตัวละครนั้นอะคลิกอะ
กด คลิกตัวละครใครมึงหรือไอ้ไม้
ไม่กด C อะมึงกด C แล้วมึงเห็นคำว่า player model ตรงกด C ค้างไว้นะ ตรง player model ตรงมุมซ้ายบนอะ
อ่ะ อ่ะไงต่อ
มึงคลิกแล้วมันจะมีตัวละครให้มาให้เลือกใช่ไหม
เออไม่มี
อ่ะ
ได้เดี๋ยวกูแคปให้เดี๋ยวกูแคปให้
กด C ค้างยังกด C ค้าง
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
มึงเห็นมุมซ้ายป่ะ
เดี๋ยวกู ประมาณนี้
เว้ย นี่ไงยิงทิ้งแม่งเลยสัตว์
ไอ้ตาลตกไอ้เชี่ยเนี่ย
<laughs> อย่า
กด C ตันเอา
ไม่
มึงตีการภาพออกก่อน
กดดีค่ะ
ตีการภาพออกก่อน
อ๋อนี่ไงอ๋อ overlay มันบังไอ้เหี้ย
เอ อ ไอ้โง่
ก็ใช่
ค่ะ
โอเค
อีริสัตว์นี่
มึงโดนหมากัดตันหมากัดมึงไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนตัวละครยังตาล
ฆ่ากูดิฆ่ากูดิมึงฆ่ากูดิ
อุ๊ยได้เลยได้เลยรอให้มันเกิดอีกทีก่อน
เอ้ยไหนตันไอ้เหี้ยบายเอ้ยเล็ด
เอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยพวกมึงเป็นหมากัน
เล่นเออใครกดปุ่มใคร
ไอ้เชี่ยจะเล่นกันไหมเนี่ยไอ้สัส
หมดเลย
มันกดปุ่มดิไอ้เหี้ยโอ้ยเจ็บไอ้เจ็บไอ้เหี้ยไปหมด
ไอ้สัตว์เป็น หมากันหมดเลยไอ้เหี้ยเป็นหมากันหมดเลย
ฆ่ากูเยอะไอ้สัส
กูเป็นหมาด้วยกูเป็นหมาด้วยกูเป็นหมาด้วย
ไปไปไปไอ้เหี้ยไปไอ้สัสกระปุกแล้วกูกดละ
กูไม่รอใครเลยไอ้เหี้ยกดมึงแล้วอ้า ป่าตายพักกลมไอ้เหี้ย
ไม่น่ากลัวเลย โอ้โห
มึงแล้วทำไมเรามีอาวุธนะเออแกพวกเราต้องใช้
ไอ้น่ารักจังเลย
ไม่แล้ว
แฉลง
อ่ะ
มันก็เปิด Friendly Fire เนี่ยนะมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
กัด
เออหรือเอ้ยอย่ากัดกูไอติมไอเด็ก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้ตีมไอ้สัสกูจะตายแล้วเพื่อน
เปรต มึงตายกัน กัด ไอ้เหี้ย
แม่งเออ
ตายอีกแล้ว
เร็วๆครับปิดทางตีฉันแล้ว
ไอ้เหี้ย
แกไปเร็วแก
กูจี้ตูดกูจี้ตูดได้ไหม
เฮ้ยแกอย่าใช้แฉลง
กูจี้ตูด
เดี๋ยว
อย่าใช้
มึง ไอ้มึงทำ
แฉ
กู
แบบเจ๊งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ลง ไอ้ตาล
แบบ ไอ้ตาเปิดประตูนะเปิดประตูนะเปิดประตู ตาออกมาได้ตามีกำแพงล่องหนอยู่ตา
โอ้แก
อะไร อันนี้คือมึงห้ามกูใช้อะไรเนี่ย
ต้องเอาง่ายๆเนี่ยมันไปไม่ได้เลยเห็นมันติดบั๊กเลย
อ้าวแล้วเราขึ้นไหนอ่ะ ไปไม่ได้แล้วเหรอนี่กด
อุ้ย
V กด V โนคลิปมา
อย่ากดอย่ากดแก
อ๋อนี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ใช่เหรอ
ไม่มัน
ก็
ให้เราหากุญแจหรือเปล่าไม่รู้มันต้องให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ้าวเหรอ อ้าวกูกด V ทะลุกำแพงเหรอแล้วโอเค
กุญแจ
กุญแจเอ้ยกูว่าลองพังกล่องไว้กูว่ากุญแจอยู่ในกล่อง
กูเจอแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไอ้นี่กับประแจนี่หว่า
เออนี่ไงเราต้องเก็บประแจมาไขอันนี้เว้ย
ตา
อ้าว
นี่มึงเดินมาชนประตูไหมโอ้ยเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมึง
ไอ้สัตว์ผี
อ้าวทำไมอยู่
ไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์ผี
อ๋อกูต้องเดินผ่านอันนี้ด้วยเหรอ
ประตูหนีบกู
เอ้ยแกอย่าเพิ่งรอค่ะด้วยค่ะขอเดินผ่านก่อนแป๊บนึง
อย่าเพิ่งรอค่ะด้วย
งั้นไปเลยนะงั้นไปเลยนะ
ไปกันไปเลย
กูมาแล้วมาแล้วรอ ไม่รอก่อน
เอ้ยประตูล็อกประตูล็อกตรงนี้ประตูล็อก
อย่าเปิดให้ป่ะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยล็อกสองอันเลยสัตว์เอ้ย
อย่าเปิดให้ไหมอย่าเปิดให้ อ่ะก็เปิดได้นี่ว่ะ
เอา เฮ้ยแก
ไอ้เหี้ยทุเรศอ่ะ
ก็เปิดอ๋อมันต้องให้คนมีประแจไม่กูไม่ได้เป็นคนเปิดมันต้องให้คนมีประแจเปิด โอ้มีประแจคือมึงทำได้ทุกอย่างเลยเหรอโอเค ลูกใครเนี่ย
โอ้กูเพิ่งรู้ว่าประแจที่แม่งงัดประตูได้ด้วย พวกมึงทำเหี้ยเลย
โง่ไอ้เหี้ยหน้าดำ โอ้เหี้ยเลือดออก <laughs> เฮ้ยผีเลือดออกเพื่อน ผีเม่นออกดูดิ
ไอ้เหี้ยเสียงปืนแม่งอย่างเหี้ย มึงก็กำลังตบอะไรบางอย่างเหรอ
จะหยุดไหม มึง จะหยุดไหม
ยังไม่ทำอะไรเลยมันมีปืนมาให้กูว่ามันต้องสู้กับผีป่ะกูว่านะ
ฮะ
โอ้ยประตูเปิดเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ยประตูระเบิด
อ้าว ประตู
เกมนี้ไม่มีเงาไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอกูถามจริง ทำไมมันสว่างยังเลย
นี้ อุ้ยเหี้ย แฮ่
ร้องไห้นะไอ้เหี้ย โอ้ยจีซัส
เอ้ยจีสัตโอ้
เยซู
จีซัส
จีสัตกังฟู จีสัตกังฟู
จีซัสกัมฟู
โอ้ยแกเขาติดบักแกช่วยด้วยโอ้ยเขาติดบักแก
โอ้ยผีกูโดนผีหลอกกูโดนผีหลอก
โอ้ย แกช่วยด้วย
กูโดนผีหลอกกูโดนผีหลอก
ไอ้ไม้ติดบั๊ก
กูดึงออกละกูดึงออกละดึงไม่ออกโอเคน้องคลิปออกมาเลยตรงนี้มันมีผีเมื่อกี้กูโดนผีหลอก
ใช่เหรอ
เออมันจำตะแกกู
ตอนนี้คือศพแกปะ
ตบกูก็เหี้ยละ
เนี่ย
เฮ้ยทำไมพวกมึงใช้เครื่องนั้นกันไม่ดีเลย
ใช้เครื่องอะไรวะนี่คืออะไรอ่ะ ยิง
ศพ
ไอ้เหี้ยศพบังประตูกูไอ้สัตว์ โอ้ยหมากัดหมากัดกัน เฮ้ยเอากูว้าเข้ามาเฉยเลย
อุ๊ย
เฮ้ยกุญแจกุญแจ
กูแจ
แกเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหี้ยอะไรนี่ไง
ไอ้ไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเปิดตำเชี่ยอะไรไอ้สัตว์
มาดิกูมีปืนด้วยผีโง่กูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์เก้าอี้เหรอไอ้เหี้ยใครบอกให้มึงขวางทางนี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงรอกูด้วยใครอยู่ตรงนั้นกูขออยู่ด้วย
ทำไมไอ้ไม้เลือดแค่20%เองวะ
โดนยิงบ้างโดนเหี้ยอะไรบ้าง กูว่าเรา
แล้วเมื่อไหร่กูจะออกได้เนี่ย
ไอ้ใครเตะลูกบอลมาเนี่ยไอ้ลูกบอลนี่มันกินแล้วเพิ่มเลือดนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงเก็บพวกไอ้ให้ไม้เก็บให้ไม้เก็บ
เสกออกมาเลยแหละ
อ่ะไปได้ละ
โอ้ยอย่าเปิดหน้านี่เราแหลกเลย แล้วไปที่ไหนต่ออุ้ยเพื่อนเฮ้ยก่อนใครเตะชุดกอร์ดอนปีแมนมาเนี่ยกูใส่ก่อนแล้ว เฮ้ยผีอีกแล้วอุ้ยผีออกมาเต็มเลย
ใช่ใช่ก็
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอชุดกอร์ดอนปีแมนเมื่อกี้
เอาไอ้เหี้ยใครยิงอะไรวะ
กูลองเปิดลิฟต์อ่ะกูลองเปิดลิฟต์อ่ะ
ไม่กูว่าเราต้องสำรวจก่อน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยมีศพอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยตกใจหมดเลยอ่ะจริงนะ
มันมีหลายห้องที่เรายังไม่สำรวจเลยนะเว้ย
จริงอ่ะ
ใช่ มีอยู่ห้องนึงอ่ะห้องข้างๆเราอ่ะไอตอนสามแยกอ่ะตรงสามแยกอ่ะยังมีห้องที่เรายังไม่สำรวจ
ไปดู ประตูนี้มันเคย
โอ้ยเหี้ยใครดันวะ
นี่โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์เหี้ย
นี่ไงไอ้สัตว์ jump scare กูไอ้แม่เจ็บ
โง่จำตะแกเหี้ยอะไรโดนปืนกูยิงไปสัตว์ มาดิมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงสั่นเหรอ โอ้ ก็มันก็เริ่มน่ากลัวแล้วตอนเนี้ย
จะไปกลัวอะไร
ไปลงมาแก
มาดิ
ไป
โอ้โห
นำไปเลย ว่าตรงเนี้ยโดนหลอก
The door does not
เฮ้ยแกตรงนี้ไปได้
ไอ้เหี้ย โอ้ยกระสุนนี่หมดแล้วเติมกระสุน เตะกระสุนกันกูเตะกระสุนกัน กูเตะกระสุน
เอ้ยมือใครวะมือใครวะไม่ไงสัตว์จะหยิบกุญแจกว่าจะหยิบกุญแจกว่า
กูเตะกระสุนกันกูเตะกระสุนกัน เตะกระสุนกูเตะกระสุน กูเตะกระสุน มึงใครอ่ะ
ไม่รู้
เหี้ยเอออิวดึงออกไหมดึงออกไหม ดึงไม่ได้แต่มึงแม่งแข็งทื่อเลย เอ้ยใครทุบกำแพงออกไปอ่ะ
มันเป็นไรตัวเป็นไรอ่ะ <chuckles>
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปลี่ยนที่ไอ้สัตว์
เฮ้ย ว่า
ข้าวจริงๆเลย
เกมผีที่
ประตูเปิดได้แล้วประตูต้องเปิดได้ดิวะ
เกมผีที่มีปืนนะไม่ใช่เกมผีอะไรพูดกันนั่นแหละ
มึงกูมันจะไม่ใช่เกมผีแล้วมันจะเป็นเกมตลกแล้วล่ะไอ้เหี้ยพวกเราเล่นกันเนี่ยไอ้ชิบหาย
ยังเปิดไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ยกูว่ามันเอาไปเปิดห้องนั้นแน่เลย
ห้องไหน
ว้าย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่น่าเดินนำหน้าเลยกูเอ้ยแกใครอยู่ตรงเนี้ยแก
ผีผีผี กูมีปืนกูไม่กลัวเหี้ยกูมี RPG ด้วยสัตว์ไอตัวใหญ่นั่นก็มาเดี๋ยวกูยิงให้หัวระเบิดเลย
เฮ้ยทางนี้ลงไปได้ด้วย
ว่ามันให้เราลงไปเว้ยจริงๆนะ
เพิ่งลงเถอะอย่าเพิ่งลงเถอะแกเขาแนะนำ
มีบันไดมีบันไดมีบันได
เอาแกลงไปเอ้ยแกคาตุย
เออ
อ้าว
โอ้ไอ้ไม้ลอยขึ้นมาเอ้า เอามีบันไดเหรอ
ค่อยๆลอยลงมา เลือดลด4เองแหละ กูว่าข้างหน้ามันมีตัวใหญ่ไป
ไอ้แกข้าเจอโคบาอ๋อมา
กูว่าเดี๋ยวกูส่งอันนี้ไปนำทางก่อน
เฮ้ยกูเจอโคบาว่ะ
เออพวกแกเราต้องใช้โคบาไว้ห้ามโกงห้ามใช้ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ย
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรไอ้สัตว์
เมื่อกี้ว่ากูยิง มันไปแล้วนะเมื่อกี้ทำไมมันโผล่มาได้ปะ
<laughs> มันช่วยได้จริงเหรอแล้วทำไมแสงไฟฉายกูไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยวะ
เปิดดิเปิดโอ้เปิดได้ละ
เฮ้ยข้าเจอกุญแจ
เดี๋ยวกูมีปืนเดี๋ยวกูนะเดี๋ยวกูช่วย เฮ้ยเรายกของได้เลยนี่เดี๋ยวกูเอาวิทยุไปฟังเลย อ้าว
<laughs> โอ้แต่เหี้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์ตอนทับเท้ากู ห้องแม่งเละหมดแล้วเนี่ยไอสัตว์โอ้ยตาผีอะไรโอ้ยตาผี
เฮ้ยเหี้ยตันผีอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
กูเห็นแล้วมันไม่ใช่ผีด้วยดิ
อุ้ยมันหายไปแล้วมึงมันหายไปแล้วไอ้เหี้ย
กูเดินติดอะไรอ่ะ ได้เดี๋ยวกูยิงอันนี้นำไปโอเคไหม ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดินมาถึงแล้วเดี๋ยว
ฮะ
ทางเดิม
ไอห้องนี้มันคุ้นๆนะเหมือนกูเคยมาเลย อ๋อกู
แปลว่าเราต้องเอากุญแจอันนั้นอะไปไขอะไรสักอย่าง
ไอทางเนี้ยมัน ไอตรงนี้มันคือทางไอ้นี่ไงไอทางที่เราเปิดไปได้ตอนแรกไง
อ๋อแกข้ารู้แล้วแก
ฮะเอาผีเหรอไม่ใช่นี่หว่า
ไหนผีไหน
คิดเอง
เดี๋ยวกูเป็นผู้ตามที่ดี
นี่หรือเปล่ากูว่าเอานี่เปิดไม่ได้
แกตรงนี้มันขึ้นได้
กูว่าเราต้องขึ้นไปว่ะจริงๆนะ
ใช่ เราต้องขึ้นตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวกูยิงนำทางไปเดี๋ยวกูยิงนำทางไป
เชี่ยเลยนะ <laughs> มึงเหี้ยไปเลยเต็ม เอ้ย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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตายเดี๋ยวกูทำให้มึงตายซ้ำอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ย ตุ๊กตาเหรอไอ้สัตว์ที่ตุ๊กตามึงกับห่วงนักเหรอไอ้เหี้ยไปไป นี่ ไอ้ตุ๊กตานั่งบนเก้าอี้ให้เขานั่งบนโซฟาดิไอ้เหี้ย
ม่วนทำอะไร
เอ้ยเขานิ่งเลยป่ะ
มาต่อมาต่อดีกว่า
อุ้ยโซฟาเขาแข็งทื่อเลยทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ยผีเมื่อกี้ว้าว
โอ้ย อ้าวกูยังไม่ได้เจอผีเลยไอ้เหี้ยกูยังเล่นกับลุงอยู่เลย กูเดี๋ยวเราออกไปจากห้องมันจะโผล่มาอีกรอบ
ใช่ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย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 
เดี๋ยวกูนำเอง
<laughs> มึงทำไปเหี้ยอะไรเต็ม
เอาเก้าอี้ไปให้ลุง เฮ้ยลุงหายไปแล้ว
อ้าว
โอ้ลุงหายไปแล้ว
เอาแล้วกดอะไรกดอะไรถืออะกดอะไรถืออะ
มันจะไอปืนสีส้มได้ปืนสีส้มอ่ะถ้ากดถือกดจิกขวา ปืนสีฟ้ากดจิกซ้าย
เออถ้าถือแบบปกติอะแบบว่ามืออะ
กด E กด E กด E กด E
อ๋อ อ๋อบางอันมันถือไม่ได้นี่หว่า
บางอันถือไม่ได้บางอันมันหนักเกิน เฮ้ยขึ้นลิฟต์ว่ะ
เปิด เฮ้ยมีกุญแจมีกุญแจนี่นี่นี่ตรงนี้
แล้ว
เราขึ้นลิฟต์ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ให้เดา เราต้องเอากุญแจไปเปิดสักที่หนึ่ง
เฮ้ยอย่าปิดเปิดเฮ้ยก็ออกเกมนะ
โอเคครับเปิดครับเปิดเปิดเปิดครับเปิด
เฮ้ยเปิด เป
พอแล้วพอแล้วพอิ
เปิดครับเปิดเปิด
ด
แล้วพอแล้วพอแล้ว
เปิดครับเปิดครับเปิดครับเปิด
ไอ้โยนน่ากลัวขนาดนั้นเลยไงวะ
กูไม่ชอบ
กูว่าแมปมันสว่างมากเลย โอ้กระสุนหมดแล้วโอ้ยเจ็บ
เฮ้ยอันนี้กูว่าเอามาเปิดอันนี้
โอ้ยกูติด
เอา
เออ
อะไรเนี่ย กูเสกกระสุนกันกูเสกกระสุนกัน
เฮ้ยแก
เหี้ยอะไรสัตว์จะยืนมองกูทำไม เฮ้ยหน้าจอกูสั่นว่ะ
เฮ้ยกูว่ามีผีมาว่ะเดี๋ยวกูยิงนำทางไปกัน
<laughs> ไม่เอาดิ้ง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 เหรอ
ฮะนิ่งๆอะไรวะ
ไอ้ที่มันเด้ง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 อะไรอะ
มันจะโดนพวกมึงตายหาเอาดิเฮีย
ห้องนี้มีกุญแจไหมเช็คดีก่อน
ไม่มี
ห้องนี้ไม่มีกุญแจ
ก็เราต้องทุบกล่องไว้เราต้องทุบกล่องเราต้องทุบกล่อง กล่องมามันทุบได้
ไม่มีไม่มี
ไม่กล่องนี้เสียงมันเหล็กเลยวะ
เฮ้ยห้องตรงห้องกูห้องกูห้องกูมีท่อ
ไหม
เฮ้ยช่องแอร์โอ้ยเฮียกูฉากนี้แหละถึงเวลาแล้วว่ะ
ขออยู่ตรงกลางเลยให้ขออยู่ตรงกลาง
งั้นเดี๋ยวกูอยู่ด้านหลังแล้ว
โอเคขอบคุณ
กูมองไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูพวกมึงให้
ตา โอ้ยเฮียหลังก็ทำเฮียอะไรกันอะไรล่ะอ่านได้ไปดิ
งั้นเดี๋ยวข้าหันข้างเองก็ได้เดี๋ยวข้าดู
เฮ้ยแล้วถ้าสมมติกูไปต่อ เฮ้ยเพื่อน
ไม่เสียงอะไร
ไปต่อทางตันนะไปต่อทางตันนะมันไปต่อไม่ได้นะมันให้มึงลงเลย
มึงไงแค่ลงมาไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงขึ้น
กูลงไม่ได้กูติดเพื่อน กูติด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูติดกูต้อง teleport ลงมาแล้วเออนั่นแหละได้
โม้ย
กูผี นี่กุญแจ
เดี๋ยวอันนี้เปิดได้ปะเนี่ย
เนี่ยกูได้กุญแจแล้ว
เปิดได้อันนี้ได้ปะวะไม่ได้
กุญแจมันเอามาเปิดอะไร
เอาไอ้เหี้ยเอา
มันเอามา
แล้วทำไมอยู่กูก็เอาทำไมอยู่กูก็เปิดทะลุได้อะ
ทำไมไม้เลือดอาบเลยวะ เอ้ยตาม
เอาทำไมกูทะลุกำแพงได้อะ
มึงกด V ตามมึงกด V มึงกด V
อ๋อ
เอ้ยมึงต้องอยู่ในที่สูงๆหน่อยอย่าให้มึงตัวมึงติดอ่ะเออนั่นแหละดีมาก
เอาไอ้เหี้ยติด อ๋อไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูซ่อมเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อมันทางเริ่มต้นนี่หว่าแก
เออนี่มันทางเรื่องประตูมันเปิดได้เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีคนร้องเพื่อน
โอ้ยเด็กเด็กเด็กน้องติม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 
เอาน้องไปด้วยแล้วกัน
น้องติม นี่ไงสัตว์น้องติมเหรอ เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
เสียงเพลงกู
<laughs> เสียงอย่างเหี้ยเอาน้องติมไปด้วย
เออเอามาแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปครับ
เฮ้ยตรงนี้มีเลือดตรงนี้มีเลือดให้เก็บด้วยมีใครจะเก็บเลือดไหม
ไปไกลไปเด็กเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อืม เราก็ยังขึ้นลิฟต์ไม่ได้
มึงดูสภาพลิฟต์มันจะขึ้นได้จริงๆเหรอแก
อย่า
ติมเข้ามาเก็บเลือดดิ
ไหนเลือด
เนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูก็โกงไปซะเต็มที่เลยแต่แบบ <laughs> กูเหล็กเลือดให้ตัวเองไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงนี้ค่าสิกเองตรงนี้ข้าจำได้
อ๋อ ทำไมเก้าอี้มันถึงลอยได้ก็
เอ้ยนี่มีกุญแจเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กุญแจมันคืออะไรอ่ะที่ตัดเหล็กเหรอ
บางทีเราทำแมปเจ๊งมาแล้วเหรอวะ
เฮ้ยเพื่อนอันนี้ที่ตัดเหล็กอะแต่กูเจ็บไม่ได้หรือมันเป็นพ็อป
เออ
มันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อปมึงอย่าไปสนใจมัน มันคือครีมตัดเหล็กนี่หว่า
<laughs> น้องติม
อ้าว ทำไมมันเอ้ยกูว่ามันให้เราเก็บแน่เลยเพราะเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลย
ได้
มันเก็บได้เหรอ
ไม่เราอะทำอะไรกับมันได้แต่เราเก็บไม่ได้
เนี่ยเราเนี่ยสมมติเราแบบเราหยิบมันเรายังหยิบมันไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้แกมันทำไม่ได้
เป็นเพราะแค่พ็อปโง่ๆแหละ
ว่ามัน
โง่เหมือนไอ้ตันเลยแม่ง
เฮ้ยอะไร ไอเสียงอโมกุส ก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่เปิดได้ที่เรายังไม่นี่
เออ เฮ้ยแต่กูเคยดูพี่บูมนะ ใช่ป่าวะใช้แมปเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้
ไอเราคาดว่าแกอยู่ไหนกันอะ
ตันผี ตันผี
อ๋อกูเห็นละ มึงเปิดไมค์ด้วยติมรู้ป่ะ
เปิดได้เหรอ
เออเมื่อกี้มันคือว่ามึงเปิดไมค์
กด X ไง ฮัลโหล
กด X กด X
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงวะ
ไอ้สัตว์บอกเพื่อนมึงนะไอ้สัตว์เลิกทำได้แล้วไอ้เด็กไม่ดี
ว่าขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
แกเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
ว่าตรงนี้เราขึ้นไม่ได้
ทางนี้เปล่า
อ้าวเพื่อนหายหมด
เดี๋ยวกูลองดูก่อนว่ามีประตูไหนยังไม่เปิดไหม
พวกมึงหายไปไหนหมดเนี่ย
อยู่ชั้นบน
หาย
มึงขึ้นไปชั้นบนยังไง
ไม่มาไอตรงมันจะมีบันไดอยู่อะแก
มีบันได อ้าวลุงหายไปแล้ว
อ้าวตอนแรกเราไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอหรือตอนแรกเราเคยขึ้นตรงนี้นะวะ
ลุงเขาหายไป
นี่อะกูว่ามันต้อง ไม่กูว่าไอ้เหี้ยนี้มันต้องทำอะไรสักอย่างว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยพวกมึงหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
มาตรงลิฟต์อะ กูว่ามึงน่าอาจจะได้ยินเสียง
โอ้มาแล้ว เมื่อกี้กูได้ยินเสียงผีฝั่งนี้เลย
ใช่เหรอ
มัน <gasps> ใส่กู ได้เดี๋ยวอีกแล้วอีกแล้ว ได้ยินปะ <gasps> มันมาดังอย่างเงี้ยเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันดังงั้นจริงๆเลย
เฮ้ยงั้นเรา ต้องทำอะไรสักอย่างว่ะหา
ยังไงแก เอ้ยออกบ้านได้
ไหนวะ
อ้าว
แล้ว
เอา
ไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ย เพื่อนกูโดนขังในห้องน้ำ เอ้าช่วยด้วยอารมณ์
ตาย
ไอติมกด
ใคร teleport มาวะ
V ไอติมกด V ไอติมกด V กด V
ไม่ว่าเราทำตามในเรื่องอยู่หรือเปล่าตอนนี้เอาจริงๆนะ ไม่แต่ เมื่อกี้น่าจะเนื้อเรื่องเพราะกูมากดเปิดตรงนี้ แต่พอกด
เป็นไงบ้างเต็ม
แกค่าเจอทางออกเดี๋ยวแกค่าเจอทางออกแล้วเว้ยมันอยู่ตรงนี้เว้ย
เมื่อกี้พอกดเปิดทางไอ้ตรงนั้นปั๊บก็ไอ้นี่เลยมันก็มีเกิดสิ่งที่เห็นเมื่อกี้เกิดขึ้นเลยมึงว้าไปเลยเหรอ
<laughs> ทำไมไม่
กดผิดกดผิด
เอ้ยเนี่ย
มันจบแล้วเหรอ
ยังหรอกเอ้า
จบแล้ว
ฮะ
อ้าว
จบแล้ว
อ๋อกูไอ้ห้องที่กูเดินเข้าไปคือพวกมึงยังไม่เคยเข้าไปกันแน่เลยแล้วกูไปเปิดสวิตช์ไฟไอ้นี่
มันเป็นไงอะห้องที่มึงเข้าไปอะ
อยู่ๆก็มีผีอยู่ๆทุกอย่างก็โดนช็อต แล้วพวกมึงก็ออกกันได้แล้วกูก็ตายแล้วตอนเนี้ย